เออ แล้วก็พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วัดท้องไทรเดี๋ยวมาใบ้ว่าเล่นเรื่องอะไรพรุ่งนี้นะคะ ว่าแล้วต้องดำดง มีบอกแล้วมีคนทายถูกหวัดดีจ้า รออยู่วัดแล้วแม่ เคฝนตกไหมจ๊ะ กำนันบอกโอ้ยแม่ลุงฟ้า เอ่อที่สมุทรสาครฝนตกหนักมากที่นั่นตกไหม นุ่นบอกไว้อยู่แล้ว <laughs> ไหวอยู่แล้ว เสนอต้องเรื่องดำดง ค่ะ ก็มาคุยกันเรื่องเล่นน้ำสำหรับคืนนี้ เอ่อคืนนี้ไม่รู้ว่า อะไรนะ แม่ต้องรีบไปนะ ทางไปวัดน่าจะรถติด ลูกฟ้ายังไม่ตื่นเลย ดำดงช่ำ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 โบ๊ะ <laughs> เอ่อเรื่องเล่นน้ำคืนนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ขออนุญาตหลวงพ่อก่อนดีกว่า เพราะว่าวันนั้นน่ะ ที่เราเล่นกันที่วัดบ้านแพนโดนตำหนิเยอะค่ะ เขาว่าเยอะเลยนะคะ เราเขาก็ดึงเสียงดังสองไม่เกรงใจกันเลยสามเอาน้ำวัดไปเล่นเปลืองน้ำด้วย ไม่เห็นเข้าท่าเลย เขาว่าเยอะนะคะ แต่เดี๋ยวเราก็มามาเดี๋ยวคุยก่อนนะคะ ก่อนจะเล่นก่อนจะอะไร เพราะว่ามันดึกไงแล้วเสียงดังเสียงดังจริงค่ะ วันนั้นเราเสียงดังมากยังไงใครอยู่ในนี้ที่เป็นชาววัดบ้านแพนฝากขอโทษหลวงพ่อด้วยนะคะกราบขอโทษพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยที่เราเสียงดังนะคะ แต่น้ำวัดอ่ะ คือ มีมีบางส่วนที่เราซื้อไปและอีกบางส่วนที่ใช้น้ำคือน้ำแข็งที่เอาไปแช่ แช่ แช่น้ำแก้วอะค่ะ แล้วก็มันละลายก็เอาน้ำในถังนะมาเล่นกันนะคะ ขออนุญาตวัดให้อยู่แล้วค่ะ ต้องดูก่อนค่ะ เราอย่าเพิ่งคาดหวังนะคะ คุยก่อน ใช่ต้องคุยก่อนค่ะ เพราะบางวัดเขาก็ไม่ได้ชอบเราถ้าเสียทุกที่ คนเราตั้งจิตตั้งใจนะคะ ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง ใช่ หลวงพ่อเขา ไม่รู้แหละเขาชอบไม่ชอบไม่รู้แต่วันนั้นโดนแม่ครัวด่านะคะ โดนด่ากันทั่วหน้าค่ะ ใช่ค่ะ คุณน้ำ ถ้าจะเล่นต้องไปขออนุญาตก่อนนะคะ เมื่อคืนได้เล่นน้ำไหมครับ เมื่อคืนไม่เล่นค่ะ เมื่อคืนไปไวกลับไวเพราะไกลมากค่ะ ขอบคุณค่ะกลัวน้องๆจะเป็นค่าใช่จริงๆแล้วแม่ก็ไม่อยากเล่นหรอกแต่เราเข้าใจว่าเทศกาลนะคะนะคะ มันเป็นเทศกาลที่ต้องเล่นกัน เราก็เหมือนแฟนคลับเขามาหาเราไกลๆเขาก็อยากมาสนุกสนานกับเราตรงนี้เราเข้าใจค่ะ แต่ว่าบางที่เขาไม่เข้าใจนะคะ บางที่เขาไม่เข้าใจหรอกว่ามันจะเป็นเทศกาลหรือจะเป็นอะไรเขาเข้าใจว่าคุณจะมาเล่นทำไมให้เลอะเทอะเนี่ยน้ำก็เปลืองน้ำวัดเสียงดังพระเจ้าจะหลับจะนอน อันนี้เราเสียงดังจริงค่ะ ขอโทษตรงนี้ด้วยนะคะ เมื่อคืนไม่ถ่ายรูปกับแม่เลย ไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ วันที่ยี่สิบก็วัดเขากานะคะ อ่านครสวรรค์ยี่สิบเจอกันอีกทีทางเข้ารถจะติดนะแม่ช่วยเออคุณลุงฟ้ายังไม่ตื่นเลยค่ะเมื่อกี้ไปเคาะประตูเรียก คนทำความสะอาดบอกไม่ต้องเคาะหรอกค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่ไม่ตื่นก็สามโมงเขาก็ตัดไฟ <laughs> เราโอเคเราก็บอกว่าโอเคค่ะตัดเลยค่ะ อืมขอบคุณนะคะมาติ้งไงค่ะได้ถามไปแหละแต่ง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  วันนี้ไลฟ์ยิ้มใหญ่ไหมคะไม่ทราบค่ะ แม่ไม่ค่อยทราบอะค่ะวันนี้บางบานยังเล่นน้ำ กันอยู่ เล่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าทางอื่นค่ะเดี๋ยวหาทางเข้าทางอื่น นานๆครั้งเข้าใจค่ะ คุณพี่เรนูเราเข้าใจเลยค่ะแต่บางคนเขาไม่เข้าใจไงคะ สิบเก้าที่ชมพูเล่นเรื่องอะไร น่าจะลำดำดง <laughs> เออ จากเมืองอยุธยาวัดน้ำเต้าถึงก่อนวัดบางบ้าน